เอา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 ครับ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนได้จ้ามื้อนี้สิพาพี่น้องมากินตำไส้ตันยั่วๆเด้อจ้าพี่น้องจ้าผักบ่มีหยังหลายจ้าพี่น้องบักแตงแล้วก็ <laughs> ยอดผักกฐินแล้วก็ยอดชะอมเด้อจ้ามาแซ่บๆนำหลายเด้อจ้าพี่น้องกับใบสลัดตกแต่งนิดหน่อยจ้าพี่น้องจ้ามาแซ่บๆนัวนำหลายเด้อจ้าอันดับแรกซดน้ำเด้อเป็นตาแซ่บคักเบิ่งแหน่ นี่ อร่อย บรรยากาศอยู่นาดีหลายจ้ะ หืมแซ่บ ลูกอยู่ในกลางป่าก็จะปึกซึกอย่างนี้แหละจ้ะ <laughs> ปล่อยมาถืก งามคักคักงามเอาเอา <laughs> ครับ ไส้ตันนี่บักหลายหนึ่ง เป็นจั่งใดจ้า วานนี้ถูกเลขกันบ่ รวมมาอีหนูฉ่ำใจเสียเหลือเกิน ซื้อเก้าหนึ่ง ออก ศูนย์ เอ้อ ออกเก้าศูนย์ ซื้อสามหนึ่ง ออกสามห้า เลิศไหมล่ะ ก็ซื้ออายุของหล้ากับ วันเกิด ใกล้คัก <laughs> ก็คือจั่งเพิ่นว่าล่ะจ้า ซื้อเลขได้แค่กระดาษ ซื้อสาดได้ปูกินข้าวเด้อจ้า <laughs> แม่นบ่ ปูกินหยังก็ปูนั่นล่ะจ้า ปูโลด โอ๊ย พอดีปากแต่อยากได้ทีละสองอัน อืมชะอมไหม ไม่ต้องอยากอวบเลย ผักขาบานเฮา แซ่บ โพดโพด แซ่บเป็นตาหน้า อือฮึเริ่มบ่สุหน้าข่อยข่อยฮ้อน อือฮึ เลิศบักคักปะเนี่ย ก็แบบสิบอกว่าเดี๋ยวจะมาบูลลี่ตัวเอง มีคลิปหนึ่งแหละไปเปิดเบิ่ง แล้วก็กราบขอโทษขออภัยเด้อจ้า เอิ้นพี่น้องติดคำว่าพี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋าเด้อจ้า อย่าเพิ่งรำคาญอะเด้อ กินไปกับแบบว่าพี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋าอะไรก่อนเถอะ <laughs> บรรยากาศชิลมาก โพดเพล โพดโพบักพริกเด้อมื้อนี้ เด็ดคัก เด็ดก็ตำบักหุ่งกะลาแล้วจ้าเพิ่นดิว่าซั่นว่า <laughs> ไม่สวยแต่ว่าเด็ดมาก ได้บักพริกมาตำบักหุ่ง ก็รักกันไปเลยจ้ะ <laughs> มากินน้ำหลายด้วยจ้า แม่แม่ป้าป้าเอื้ออ้ายทุกคนทุกคนน้องๆหนูๆ ท่านที่มารับชม มากินน้ำหลายเด้อ แซ่บไปเด้อนะ บักแตงกับพอดีคำ บ่พอดีกับแม่นหลานเนี่ยจ้ะ บ่บากกับบ้อง <laughs> นัวครับ มื้อนี้น้ำอีน้องบ่แห้ง แต่จะบอกว่า เผ็ดแล้วก็เด็ดมาก อันนี้เรา เรามาให้เบิ่ง วางสิล่ะ ตัดนี่เนี่ยนี่นี่เบิดนี่ สองอันจ้ะ เป็นมันเป็นหน้าตาที่แหละ ล้างทำความสะอาดอย่างดีจ้ะ ในตำนี่สองพวง แหม บ่แม่นละฮ้อนเขาก็ติ คัก เอ้าโอ้ยน่าดู แซ่บแบบ แซ่บมันง่าย ไปไหน โอ้ยคนเต็มอยู่ <laughs> คนเต็มอยู่ คุณลุงจ้ะ มันคือเห็นปัญญาว่า กับบ่อยากเห็นเลยแต่บ่ไปกินให้ดอก มันบ่ได้ ข่อยผู้ว่าพูดก็ได้อยู่ล่ะเต็มหม้อพุ่นเนาะเว้ย ว่าซั่น แกงหม้อนึงมันก็สิได้หม้อนึงพุ่นล่ะจ้าแต่ตักออกมาแล้วไม่รู้ว่ามันจะได้เท่าไหร่ <laughs> ซิมเนี่ย ซิมในเถาะ เว้ย โอ๊ย ส่ำนี้พอ หลายแล้วเว้ย ตอนหนึ่งสองตอน อืม แซ่บ เข้ากันคัก อืม บรรยากาศดีหลายพี่น้อง ดีแบบว่า เอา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 คัก โพดโพ เอาจ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บโพดโพจังสีเลยจ้ะแบบบักโม่บักแตงก็ว่ากันไปละจ้ะแซ่บอีหลีนัวอีหลีกับบรรยากาศอยู่นาบรรยากาศดีมากดีแบบเอาเอาจ้ะ แซ่บ สุดยอดจริงๆจ้ะพี่น้องจ้ะสำหรับคลิปนี้ล่ะก็บ่มีหยังหลายพบกันคลิปหน้าเด้อจ้ะคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า